สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะเอาเครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับ เป็นเครื่อง ห้าสิบซีซี นะครับ จะมาดูดน้ำใส่ถังพันลิตรนะครับ นี่นะครับ จะใช้น้ำมันหนึ่งขวด เอ็ม ร้อย นะครับ นี่นะครับน้ำมันอยู่ขีดนี้นะครับ ขีดบนนะครับ นี่นะครับจะมาลองใส่ถังนี้ดูนะครับว่าเต็มถังจะหมดน้ำมันไปเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมเอาน้ำมันเก่าออกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเติมขวดนี้ลงไปนะครับ นี่นะครับน้ำมันอยู่ขีดบนนะครับ ตัวหอยโข่งที่ใช้นะครับก็เป็นหอยโข่งขนาด หนึ่งนิ้วนะครับส่วนสายยางนี่ก็น่าจะนิ้วครึ่งนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะเติมน้ำมันลงไปเลยนะครับ นี่นะครับหมดแล้วนะครับหนึ่งขวด เอ็ม ร้อย หนึ่งขวด เอ็ม ร้อย นี่ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ จากถังน้ำ ถึงสระน้ำนะครับน่าจะสักประมาณ เกือบหกเมตรนะครับ ส่วนความสูงนี้ก็น่าจะสักประมาณสี่เมตรได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตอนนี้ผมตั้งเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ปิดก๊อกน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการสตาร์ทแล้วนะครับ ตอนนี้เปิดเครื่องแล้วนะครับ น้ำไหลแรงมากเลยนะครับ นี่นะครับระดับน้ำ เพื่อนๆเห็นระดับน้ำไหมครับ น้ำไหลอย่างแรงเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้เกือบครึ่งถังแล้วนะครับ นี่นะครับครึ่งถังแล้วนะครับ ครึ่งถังนี้ใช้เวลาไปนาทีครึ่งนะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็ ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ นี่นะครับระดับน้ำ นี่นะครับเต็มถังแล้วนะครับ เต็มถังนี้ใช้เวลาสามนาทีนะครับ นี่นะครับสามนาทีน้ำได้เต็มแล้วนะครับ โอ้น้ำแรงนะครับเพื่อนๆ โอ้โหเดี๋ยวให้ดูน้ำก่อนนะครับ ดูนะครับความไกลนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไป ดับเครื่องก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่าน้ำมันหมดไปเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆดูนะครับน้ำ ตอนนี้ผมดับเครื่องแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าน้ำมันจะเหลือเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับเมื่อกี้น้ำแรงมากนะครับ ผมจับมือเดียวไม่ไหวนะครับเลยต้อง ตัดวิดีโอก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเอาเครื่องไป ถ่ายน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันเลยนะครับว่า สูบน้ำหนึ่งถังนะครับใช้น้ำมันไปเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับอันนี้ผม ทำงานมือเดียวนะครับอาจจะไม่ค่อยสะดวกนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับเพื่อนๆผมไม่มี ที่ตั้งโทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตหาที่ตั้งโทรศัพท์ก่อนนะครับ นี่นะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ผมทำให้ดูนะครับ โอ้ เพื่อนๆเห็นไหมครับอันนี้ผมมองไม่เห็นนะครับ มีน้ำมันหกบ้างนะครับ น้ำมันหกนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่นะครับ น้ำมันอยู่ประมาณนี้นะครับ ตอนเติมเท่านี้นะครับ พอดูดน้ำเสร็จก็ ลงมาเหลือประมาณนี้นะครับ อันที่จริงก็น่าจะสักประมาณเท่านี้นะครับ เมื่อกี้หกไปนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังเลยนะครับ สูบน้ำเครื่องตัดหญ้า ห้าสิบซีซี นะครับ ใส่หัวกะโหลกสูบน้ำนะครับ สูบใส่ถังพันลิตร หมดน้ำมันก็ไม่ถึงหนึ่งขวด เอ็ม ร้อย นะครับ ใช้เวลาในการดูดก็สามนาทีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สายยางที่ผมใช้นะครับ ก็ประมาณ เจ็ดแปด เมตรนะครับ ผมไม่ได้วัดนะครับ น่าจะ แปดเมตรโดยประมาณนะครับ แปดเก้า เมตรนี่แหละครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ